จอดพักเครื่องอยู่นี่จอดพักเครื่องอยู่เห็นไหมน่ะ เนี่ยเพื่อนๆระหว่างที่เรา รื้อเสร็จแล้วพัดลมมันก็มีอยู่แค่นี้ทุกคน ถ้าเราเช็คว่าไอ้ตัวใหญ่นี้ ตัวใหญ่นี้ไม่เสียก็คือ จะประหยัดเงินไปเยอะเลยถ้าตัวใหญ่นี้เสียก็อยู่ประมาณห้าร้อยบาทเสร็จเรียบร้อยนะ ทุกคนซ่อมได้เหมือนของใหม่เลยเนาะ ครับผม เราก็เราก็เก็บไปแล้วตัวนี้ไม่เสียอ่ามันไม่เสีย แต่ตัวนี้เสียตัวนี้เสีย เสียแล้วเราก็แยกไปผู้เสียไป ตัวเสียเราก็แยกไป เนาะ เดี๋ยวบูทเสียหรือเปล่า เนี่ยบูทบูทก็ไม่เสียเอ้ยแกนแกนก็ไม่เสียทุกคน แกนนี้ล้างได้เลยยังดีอยู่เลยนี่ ไม่มีรอยถ้าเป็นรอยเราจะต้องเปลี่ยนแกนใหม่ ตัวนี้ไม่มีเสียทุกคนโอ้โหประหยัดไปเยอะเลยตัวนี้ นี่ประหยัดได้เยอะเลยพัดลมตัวนี้ ไม่เสียครับผมตัวนี้เราใช้กระดาษทรายล้างสักหน่อย ล้างนะครับผม ส่วนตัวนี้ที่เรารื้อมาจากตรงนี้นะครับผมนี่อยากมาจากตรงนี้ทุกคนนี่ นี่ที่เรารื้อมาจากตรงนี้ นะครับผมนี่ ตัวนี้เสียทุกคนตัวนี้เสียเสีย เป็นรูใหญ่ด้วยนะตัวนี้เสียครับผมต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับแยกไปเสีย ตัวนี้พวกสปริงนี้ไม่มีเสียใช้ได้ทุกคน เอาไว้กองนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นของตัวนี้เสีย ตัวเดียวกันทุกคนตัวเดียวกันแยกไปเสีย พัดลมตัวนี้เสียอยู่แค่นี้ นะเสียอยู่แค่นี้พอเราเช็คไฟแล้วตัวนี้ไม่เสีย <coughs> แล้วผมก็จะล้างเดี๋ยวผมก็จะเอาบูทมาประกอบ เนี่ยผมก็จะประกอบบูทเดี๋ยวจะให้ทุกคน ตามไปดูนะผมก็จะประกอบบูทอ่าพอประกอบเสร็จแล้วก็ ใช้ได้แล้วตัวนี้เนาะ